ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองหรือสชระนอง
สวัสดีครับผมแซม นะครับเที่ยงวั
เข้าช่วยเหลือลูกเรือประมงอวนดำอยู่กลางทะเลอันดามันบริเวณเกาะพะยามในน่านน้ำไทย
นเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ เมื่อคืนที่ระนองตามคลิปประกอบนะครับ
ที่ถูกเรือรบทหารเมียนมากราดยิง เรือประมงไทยสองลำด้วยกันต้องไต่อวนดำทิ้งและเร่งเครื่องหนีวิ่งเข้าเกาะพะยาม
ผมเอาคลิปมาจากช่อง 7 ขออนุญาตช่อง 7 ด้วยนะครับ ขออนุญาตเอาคลิปนี้มาขยายนิดหนึ่ง
ที่มีเรือตรวจการไทยลอยลำอยู่จึงได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือต่อ 274 และเรือต่อ 993เข้าสกัดกั้น
ที่ระนองนะครับระนอง ชายฝั่งทะเลที่ติดกับพม่ามันมีเกาะ ฝั่งบ้านเรามีเกาะเรียกเกาะพะยามนะครับเกาะพะยามอยู่ฝั่งไทยแหละ
แต่ทุกตัวไตเรือและลูกเรือต้องสละเรือกระโดดหนีลงทะเลเอาชีวิตรอด
นะครับแล้วก็เกาะพะยามก็ไล่ไปเป็นทะเลแล้วก็ฝั่งพม่านะครับ
ทำให้เรือประมงสองลำถูกเรือรบทหารเมียนมายึดไปได้และชักลากกลับไปในน่านน้ำเมียนมาฝั่งจังหวัดสองส่วนเรือประมงอีกลำคือเรือมหาลาภ
เรือประมงอวนดำ ทำ วางอวนอยู่แถวแถวเกาะพะยามนะครับ
4 ถูกกราดยิง แต่ไตเรือเก๋าเกตบังคับเรือตีวงล้อมฝ่ากระสุนที่ยิงใส่
อยู่ ทางเรือบอกว่าฝั่งไทยนะครับ แล้วปรากฏว่าอยู่ๆเมื่อเที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเรือรบพม่า 3ลำ
หนีตายกลับเข้าเกาะได้
วิ่งตรงเข้ามาเอาปืนเรือไล่ตราดยิงนะครับกราดยิง
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองหรือสชระนองเข้าช่วยเหลือลูกเรือประมงอวนดำอยู่กลางทะเลอันดามันบริเวณเกาะพะยามในน่านน้ำไทย
เรือประมงของไทยก็ต้องหนีตายสิครับหนีตายมาทางเกาะพะยามร้องขอความช่วยเหลือจาก ฐานเรือนะครับ มีอยู่ลำหนึ่ง หนีไม่ทันก็ต้อง
ที่ถูกเรือรบทหารเมียนมากราดยิง
โดด สละเรือโดดน้ำนะครับพม่าก็ยึดเรือไป 2ลำ
ไทยสองลำด้วยกันต้องไต่อวนดำทิ้งและเร่งเครื่องหนีวิ่งเข้าเกาะพะยาม
กระสุนปืนเข้า
ที่มีเรือตรวจการไทยลอยลำอยู่จึงได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือต่อ
ศีรษะของไต้ก๋งนะครับไต้ก๋งก็คนบังคับเรือหัวหน้าเรือนั่นแหละครับผม
274 และเรือต่อ993เข้าสกัดกั้น
เสียชีวิต1รายนะครับ
แต่ทุกตัวไตเรือและลูกเรือต้องสละเรือกระโดดหนีลงทะเลเอาชีวิตรอด
ผม ดูข่าวฟังข่าวแล้วรู้สึกเศร้าใจนะครับ
ทำให้เรือประมงสองลำถูกเรือรบทหารเมียนมายึดไปได้และชักลากกลับไปในน่านน้ำเมียนมาฝั่งจังหวัดสอง
บ้านเราใจดี ใจดีมากๆกับ คนพม่า ที่บอกตัวเองว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ส่วนเรือประมงอีกลำคือเรือมหาลาภ
แต่ดูพวกมันสินะครับพวกมันสินะครับกระทำการแบบนี้เนี่ยกี่ครั้งมาแล้ว
4 ถูกกราดยิงแต่ไตเรือเก๋าเกตบังคับเรือตีวงล้อมฝ่ากระสุนที่ถูกยิงใส่
มีข่าวมาแทบจะทุกปีนะครับเจ้าที่บ้านเมืองก็หน่อมแนมนะครับ
หนีตายกลับเข้าเกาะได้
กลัวเสียสัมพันธภาพระหว่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแล้วชีวิตคนไทยที่
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองหรือสชระนองเข้าช่วยเหลือลูกเรือประมงอวนดำอยู่กลางทะเลอันดามันบริเวณเกาะพะยามในน่านน้ำไทย
จากไปเสียไปลูกเมียเขาอยู่ข้างหลังเดือดร้อนไหมครับ เลิกเถอะครับ
ที่ถูกเรือรบทหารเมียนมากราดยิง
เลิกทำตัวแบ บ
เรือประมงไทยสองลำด้วยกันต้องไต่อวนดำทิ้งและเร่งเครื่องหนีวิ่งเข้าเกาะพะยาม
ผู้ดีอะนะครับ แล้วดูเขาทำกับเราสินะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเมื่อคืน
ที่มีเรือตรวจการไทยลอยลำอยู่จึงได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือต่อ 274และเรือต่อ 993เข้าสกัดกั้น
ดูลิงก์ประกอบนะครับเนื้อหา ต้นคลิปที่ผมแนบมา แล้วท่านจะเข้าใจบริบท แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นข่าวใหญ่ด้วยนะ
แต่ทุกตัวไตเรือและลูกเรือต้องสละเรือกระโดดหนีลงทะเลเอาชีวิตรอด
บ่ายๆวันนี้คงคืนนี้คงเป็นข่าวโด่งดัง สื่อออนไลน์ของไทยทั่วไปหมดแหละ
ทำให้เรือประมงสองลำถูกเรือรบทหารเมียนมายึดไปได้และชักลากกลับไปในน่านน้ำศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดระนองหรือสชระนองเข้าช่วยเหลือลูกเรือประมงอวนดำอยู่กลางทะเลอันดามันบริเวณเกาะพะยามในน่านน้ำไทยที่ถูกเรือรบทหารเมียนมากราดยิง
นะครับขอบคุณช่อง 7 ขออนุญาตนำคลิปมาขยายนะครับสวัสดีครับ
เรือประมงไทย2ลำด้วยกันต้องตัดอวนดำทิ้งและเร่งเครื่องหนีวิ่งเข้าเกาะพะยามที่มีเรือตรวจการไทยลอยลำอยู่จึงได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือต่อ274และเรือต่อ993เข้าสกัดกั้นแต่จวนตัวไตเรือและลูกเรือต้องสละเรือกระโดดหนีลงทะเลเอาชีวิตรอดทำให้เรือประมง2ลำถูกเรือรบทหารเมียนมายึดไปได้และชักลากกลับไปในน่านน้ำเมียนมาฝั่งจังหวัดเกาะสองส่วนเรือประมงอีกลำคือเรือมหาลาภธนวัฒน์4ถูกกราดยิงแต่ไตเรือเก๋าเกมบังคับเรือตีวงล้อมฝ่ากระสุนที่ถูกยิงใส่หนีตายกลับเข้าเกาะมาได้